พี่ใหม่ช่วงนี้พี่ใหม่กินข้าวเยอะไปปะเนี่ย
ไม่นะพี่กินนิดหน่อยเอง
จริงเหรอพี่
จริง
อื
พี่กินไม่เยอะ
มแมนอยู่บ่
แมนพี่กินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานนี้ช่วงนี้นะ
อ๋อไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ไม่
กินหยังบ่ค่อยแซ่บบ่เท่าใดดอก
แล้วปีใหม่พี่ไปเที่ยวไหนมาเนี่ย
โอ้เอ้ยอยากเอ้ยหากก็ไปเที่ยวภูผาม่านมาเด้
ภูผาม่านเหรอพี่
แม่นไปภูผาม่านพุ่นน่ะอุ้ยม่วนหลายคนบักหลายๆ
สนุกไหม จริงเหรอ
ช่วงนี้มันหนาวเด้อากาศเย็น
อุ้ยไปอยู่นู่นนอนกี่คืนนะพี่
โอ้ กี่จักคืนก็4-5 วันพุ่นน่ะ
4-5 วันเลยเหรอ
แม่นเขาพาเอื้อยมาเที่ยวโดดโดดเอื้อยก็อยากเมือเฮือนคิดฮอดแมวเด้
อืม อืมแล้วพี่ใหม่อยู่นู่นพี่ใหม่กินอะไรบ้าง
อยู่พุ่นบ่โอ
มีของแซ่บๆไหม้
มีหลายเลย ช่วงนี้เอื้อยก็รู้สึกว่า
อืม
ก็ตึงตามจักหน่อยเนาะ <laughs> ขนาดเอื้อยกินบ่แซ่บเด้เนี่ยโอ้ยแล้วเอื้อยกินแซ่บนะโอ้ยสิเท่าใดเอื้อยก็บ่ฮู้คือสิหลายกว่านี้อีก
ก็อาจจะ อืม ก็ อืม
แม่น
แล้วพี่ใหม่ชอบกินกับข้าวอะไรมากที่สุดตอนอยู่นู่นอยู่นู่น
อยู่นู่นเหรอ
ใช่
โอ้เขาพาพี่กินหลายแนวอ่ะทั้งทะเลซีฟู้ด
อืม
ทั้งเนื้อ
อุ้ย
ปลากระป๋องมีมาม่าโอ้น่าจะบ่มีเด้
อืม <laughs> ไปถึงนู่นพี่ใหม่ยังจะกินมาม่าอยู่เหรอ
ใช่พี่ยังกินมาม่าอยู่
โอ้ โหยังจะกินมาม่าอยู่ด้วยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ใหม่
เพราะว่าอาหารดึกอ่ะอาหารดึก
อาหารดึกรอบดึกอืมแล้วปีอยู่ปีใหม่พี่ใหม่กิน
ใช่ รอบดึก
แอลไหมแอลแอลมีไหมมีไหม
แอลเหรอโอ้ก็เกือบหัวทิ่มใส่คะน้าอยู่ดิ
เออก็หัวชิมเลยป่ะ
<laughs> แม่นก็หัวทิ่มใส่คะน้าเลยดิ
อืม อืมหนูก็ว่าอยู่หนูก็ว่าอยู่ทักไปพี่ใหม่ไม่ค่อยตอบเลยอืม
จริงเหรอโอ้ พี่ยังไม่มีเวลาหรือเปล่ามัวแต่ยกมัวแต่ยก
อาจจะ เออโหแต่ยกยกอะไรยกอะไรยกยกแบบไหนโอ้
เนี่ย
อื
<laughs>
มยกอืม หมดไปเยอะไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
อ๋อไม่เยอะเท่าไหร่
หัวเกือบทิ่มคะน้าพุ่นน่ะโอ้
พี่ใหม่ พี่ใหม่
ค่ะ
ใหญ่เกินไปหรือเปล่าพี่ มันเริ่มใหญ่เกินไปแล้วนะ
คำปกติของพี่เลยนะเนี่ย
ไหวนะพี่
ไหว
โอเคพี่เออพี่ไหวหนูก็ว่าไหว
โอ้
โอ้โห โอ้
โอ้
โอ้พี่
โอ้
อืม
ให้หมดพี่โอ้
ไหว
เออเออ
ยเออ เออ
เออ
โอ้ย
อุ้ย
พี่ใหม่พี่ไหวหรือเปล่าเนี่ย
อืม
โอ้ยโอ้โห ไหวแน่พี่โอ้โห
อืม
โอ้
อืม
กินขนาดนี้
อืม อืม
โอ้อร่อยเลย
อ
กินขนาดืนี้พี่น้ำหนักไม่ขึ้นได้ไง
ม
<laughs> หนูขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหม
อืม อืม อืม
อร่อยไหมพี่
อืม
สุดยอดสุดยอดเลยไหวเลยโอเค
อร่อยพี่โอ้
อืม